เอาเลยค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างผู้
วันนี้ก็สนุกนะคะเราก็ทำได้ดีในต้นเซตเซตหนึ่งแล้วก็เซตสองที่ทำได้ดีมากๆนะคะ แต่ว่าเราผิดพลาดเองในช่วงปลายเกมนะคะ เราไม่สามารถปิดเกมได้ก็เลยทำให้ทางจีนเขาเด็ดขาดกว่า แล้วสามารถปิดเกมได้ค่ะ
อืม เสียงกองเชียร์สร้างความกดดันเราไหม
ไม่ค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่ากองเชียร์เป็นผลอะไรค่ะ เพราะว่าเราคุ้นชินกับการมีกองเชียร์เยอะๆ
อืม
เพราะว่าที่บ้านเราเยอะกว่านี้อีก แล้วก็
อืม
มีความรู้สึกว่าที่ไปโปแลนด์มาก็ดังกว่านี้อีก ซึ่งค่อนข้างโหดกว่านี้
อืม
แต่ที่นี่เขาก็เชียร์แบบน่ารักค่ะมีมารยาท
อืมจ้ะ
ชมพู่
เกมมัน
ค่ะ
ชมพู่เจอจีนทั้งชุดชิงแชมป์เอเชียครับและชุดนี้ความต่างมันต่างกันยังไง แล้วก็ความแข็งแกร่งมันเป็นยังไงครับชมพู่
อ๋อ แน่นอนค่ะชุดนั้นอาจจะไม่เต็มชุดแต่ชุดนี้ก็คือชุดใหญ่เขาจริง ๆ แล้วก็ค่อนข้างเป็นผู้เล่นที่มาจากโอลิมปิกเลย แล้วก็เพิ่งคัดโอลิมปิกกันมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า professional แล้วก็ ค่อนข้างมีมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องชื่นชมเขาเพราะว่าเขาค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็เขาก็จะมาเอาเหรียญจริง ๆ ในบ้านนะคะ
อือฮึสำหรับพรุ่งนี้เราจะชิงทองแดงกับเวียดนาม
ค่ะก็ไม่ประมาทนะคะ
ผู้
แล้วก็จะทำให้ดีที่สุด
จ้ะ
แล้วก็คิดว่าเราไม่พลาดเด็ดค่ะ คิดว่ามั่นใจในตัวทุกคนศักยภาพทีมแล้วก็สตาฟแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยค่ะ แล้วก็ยังไงก็ขอกำลังใจจากแฟนๆทุกคนด้วยนะคะ ฝากเชียร์เรานะคะ แล้วก็ไปคว้าเหรียญกลับบ้านด้วยกันค่ะ
จ้าโอเคขอบคุณครับ